แสดงได้ดีด้วยไงนี่โอ้ยมีโอ้โอ้โอ้ โอ้แสดงได้ดีด้วยดูเนาะ ดูเดินอีเวนเอ้ยหน้าเตะ
ท่านจะเป็นความทุกข์ในคราวมีมโหรสพนักขัตฤกษ์มีต้นฤดูหนาวท่านจะได้เห็นยังไม่ได้ทะลุก็ยอมแพ้ขโมยมาโพตีเตเทเวทางไปไกลไปได้ยากต้องข้ามเขาไปร่างกายได้สมคันตวานะยาเจสุอาสังกาสินจะพรามณะโสเตทัสติยาติโตทาสังกาสินจะขัตติโยชูโชพูดว่า
ดู แสดงได้ดีด้วย เพื่อเรื่องทำมาหากิน
ครับตอนนี้คลิปโซเชียลได้เผยแพร่มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีพระแกล้งพิการอะไรเนี่ย ได้ออกมาประชาชนตอนนี้มองว่าไม่เหมาะสมไม่อะไรอยากให้หลวงพ่อฝากถึงหน่วยงานหรืออะไร หรือมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ทางบ้านเมืองก็ต้องขอดูแลกันหน่อยนะ ท่านชูศักดิ์สิรินิน บอกแล้วว่าจะพยายามทำเรื่องศาสนาเนี่ย ให้ดีขึ้นทั้งที่ดินทั้งเรื่องความประพฤติของพระก็ขอให้จัดการให้จริงโดยเฉพาะ แก๊งพระประเภทไปก่อกวนญาติโยมเรื่องเรี่ยไร เซาซีขอแบบ ไม่ได้ยั้งคิดเลย พระพุทธเจ้าไม่ให้พระภิกษุเนี่ยเป็นคนขี้ขอให้เกรงใจ พระพุทธเจ้าท่านถือว่า ถ้าใครเขาให้เก่ง ก็ยิ่งไม่ควรไปขอเขา เพราะจะทำให้เขาหมดเนื้อหมดตัวได้ เพราะเขาศรัทธามาก นั้นก็อยากฝากญาติโยมที่ศรัทธาด้วย ศรัทธาต้องสัมปยุตด้วยปัญญา อย่าให้ตะพึดตะพือให้ง่ายให้ได้ มันจะเหมือนกับฝักคนให้มาเป็น ปล้นศาสนา ถ้าโยมยังให้ง่ายๆ เขาก็อยากได้เขาก็มาเขาก็เลียนแบบพระเขาก็แกล้งทำเป็นคงพิการ เรียกว่า ไม้เนี้ย ลูกไม้แบบเนี้ย เราควรจะเป็นชาวพุทธที่ช่วยกันปกป้อง เลือกให้ตามที่พุทธเจ้าตรัส ตถาคตไม่สรรเสริญคนให้เก่ง แต่สรรเสริญคนใครควรดีแล้ว นำออกให้ ถ้าไปให้กันสเปะสปะเนี่ย รับรองว่า พวก อภัย พวกเปรตในพระเหลืองเนี่ยจะมากันเยอะเลย พวกคนเปรตถึงหากิน แบบสบายง่ายๆ พอรู้ว่าคนไทยใจดีชาวพุทธชอบให้ ก็เลย มองศาสนาเป็น ขุมทรัพย์ ที่เขาจะตักตวงเอาเงินเอาทอง เท่ากับโยมเนี่ยสนับสนุนให้เขาปล้น เป็นโจรปล้นศาสนาเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกให้หน่อย ถ้ามาบ่อยเซ้าซี้ อาการลุกลน หิวกระหายแต่เงิน ก็อย่าไปให้เลยให้ครั้งสองครั้งพอแล้วอย่าไปให้บ่อยๆเดี๋ยวก็มาเรื่อย แค่นี้แหละนะ
หลวงพ่อแล้วตอนอาทิตย์ที่แล้วที่มีคลิปปรากฏที่เป็นข่าวไปรอบนึงเขาอ้างว่าเป็นสายธรรมยุทธ์นะครับจับสึกเหมือนเขาไม่ยอมอย่างเงี้ยเป็นยังไง
อ๋อนี่ ตะแบงดังว่ากูธรรมยุทธ์ ธรรมยุทธ์นะเขาไม่ ให้จับเหมือน อยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมยุทธ์ไปเกี่ยวขอเขา
อืม อืม
อ้างทรงเดช อ้างว่า นิกายนี้เข่ง แต่ตัวเองทำหย่อนยาน ไปทำลายนิกายเขา